สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 3 ครับ วันนี้แล้วก็จะมาเล่นกันต่อในส่วนของ DLC Military Camp ด่านที่ 29-32 นะครับ เราก็ไปกันเลยครับ ทำมืดเลยวันนี้ ยุ่ง เกือบจะไม่ได้ทำอยู่แล้ว ยิงหัว7ตัวนะครับ เดี๋ยวอัดอยู่นะ กูละเสี้ยวไม่ได้อัดจริงๆนี่อะไรเนี่ย มันต้องมาอยู่ใกล้ๆกูเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมีพยาธิอีก เยี่ยม ต้องยิงให้พอดีนะครับ ไม่งั้นไม่พอนะ 7ตัวพอดี โอเคครับ เราก็ไปต่อกันด่านที่ 30 เลยนะครับ โอ้ เอ๊ะ ทำไมคราวนี้มันไม่ต้องกดมานั่งเลื่อนใหม่วะ ดีเหมือนกันนะ โอเค บอกปืนด่านนี้แม่งเบาเบา ยิงขนาดว่าอัพเต็มแล้วยิงยังตั้งหลายนัดเลยนะว่าตาย ปกติพลังเท่านี่แบบยิงไม่กี่นัดก็นอนแล้วนะ โอเคครับ แล้วก็ไปต่อกันด่านที่ 31 เลยนะครับ โอ้ย ง่วงเหลือเกินวันนี้ เป็นไรวะ ง่วงง่วง โอ้พ่อมึง มากันล้นหลาม โอ้โหเฮียเฮียเฮียเยอะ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 ไปเลยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหมึงเอาเฮียอะไรมาให้กูบ้างเนี่ย ไม่ต้องแหกไม่ต้องแหกลูก เก็บปากไว้แหกหน้าหนาวกูรู้นี่ เวลาใกล้จะหมดมึงจะโผล่มาใช่ไหม เอาไปอีกลูกแล้วกัน เพื่อความชัวร์ <laughs> จะได้ไม่โดนตบก่อนออก แล้วเราก็ไปต่อกันด่านสุดท้ายนะครับด่านที่32นะครับ โอ้ย โอ้เหี้ยอะไรเนี่ยตีนเพียบเดี๋ยว ใจเย็นพี่ ได้ทุกคน ยิงหัวแตกเนี่ยหัวริมริม แต่ภาคนี้พี่ชอบตรงนี้แหละมัน ยิงแล้วยังไงก็ได้ตังค์ถ้าโดนหัวบอสด้วยนะตังค์ยิ่งดี ผิดกับภาค4เลย ซอมบี้พิเศษไม่ให้ตังค์โอ้โหโคตรเหี้ยเลย เป็นทีมงานที่เค็มจัดๆนะภาค4เนี่ย ยิงหัวยิงหาอะไรก็ไม่ได้ตังค์ special ซอมบี้นะ แม่งโคตรน่าปวดใจอ่ะอ้าว อ๋อนี่มันมีพยาธินี่วะ ให้สีแตกเนี่ย อ้าวไม่แตกนะครับหัวแตกไปแล้ว โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 นะครับ ในส่วนของ DLC Military Camp นะครับด่านที่เท่าไหร่29-32 เนอะแล้วก็เหลืออีกแค่8ด่านนะก็จบแล้ว เป็นไงครับสนุกไหมครับสนุกก็ไปโหลดเล่นกันได้นะก็ยังพอได้อยู่แหละเพราะว่ามันไอตัวนี้มัน DLC มันมาที่หลังไงจากเนื้อเรื่อง ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับอ๋อช่วงนี้ที่พี่ทำอยู่ก็น่าจะเป็น Dungeon Shooter นะครับแล้วก็เตรียมจะทำเกมใหม่บ้างแล้วแหละ เพราะว่าไอ้นี่มันก็ใกล้หมดแล้วเนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ